สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไป on tour สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดสุพรรณบุรีกันไปแล้วมาในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการมาตามหาวัตถุดิบของดีของเด่นของเรากันแล้วซึ่งคนในท้องถิ่นเขาก็การันตีว่าเจ้าสิ่งนี้แหละที่สามารถทำรายได้เข้าท้องถิ่นให้หลักล้านบาทต่อปีโอ้โหพูดแบบนี้ชักน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมว่าแล้วตอนนี้เราก็ต้องไปทำความรู้จักกันเลย
กระโปรงฉันเน้นสั้นสั้นแต่เสื้อฉันเน้นเซ็กซี่เปิดเผยมันดี
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ช่วงที่แล้วเนี่ยกุ๊กไก่กับพี่โกโก้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักกับวัดไผ่โรงวัว ซึ่งตอนนี้สงสัยพี่โกโก้เขาได้กลับบ้านอ่ะเขาก็เลยไม่ยอมกลับมากับกุ๊กไก่นั่นเองนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเออเจอรูปปั้นอันไหนที่น่าอยู่ก็เลยสถิตอยู่เลยนั่นเองนะคะ ก็ดู <laughs> เขาว่ากันไปนะแต่ตอนนี้กุ๊กไก่นะคะคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดสองพี่น้อง
ฉันมาด้วย
สถานที่ถ่ายทำของเรา
ฉันมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
ฉันเป็นนางฟ้าอย่า
นึกว่าแบบเอออยู่ที่น่านเห็นแล้วแล้วก็อยากจะกลับไป
อือฮึ
นี่คือนางฟ้าเหรอ
ฉันเป็นนางฟ้าฉันเป็นนางฟ้ามาเลย
ท่าทางตากแดดนานนะคะแลดูว่าเออเข้ม
นะคะ <laughs> เป็นฟ้าก่อนฝนตกนิดนึงนะคะก็เลยคล้ำไปนิดนึง
เข้มมาเลยอ่ะ
อืมถูก
ตอนนี้เนี่ยไก่พาพี่โกโก้นะคะแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยมาที่วัดสองพี่น้องแล้ว
ค่ะ
นะคะ เป็นสถานที่ถ่ายทำของเรา
อืม
เพราะว่าวันนี้นะผู้เข้าแข่งขันของเราเนี่ยเป็นคนอยู่ที่อำเภอสองพี่น้อง
คนพื้นที่เลย
คนพื้นที่เลยเองนะคะ
อือฮึ
แต่ว่าวัตถุดิบของเราในวันนี้อย่างที่บอกว่าเราสองคนไม่เคยชิม
อืมค่ะ ถูก
เอาจริงๆนะ ตรงๆเลยน้องไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำอะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
ปลา ปลาอะไรแวะ
ในฐานะในฐานะที่เป็นคนสุพรรณก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม ใช่อืม
สำเนียงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องฝึกอีกนิดนึงอืม
ต้อง อ่าโอเค
นะฮะ
งั้นงั้นเรา
อืม
ส่งเขาไปดูวัตถุดิบ
อืม
ไม่ได้แล้วอะ
งั้นเราส่งเขาไปดูวัตถุดิบกันดีกว่าว่าคนสุพรรณเขามีอะไรนะสนใจ
เจ้าวัตถุดิบชั้นดีที่เราว่าก็คือนี่เลยปลาหม่ำอ่ะงงละสิปลาหม่ำเนี่ยดั้งเดิมเป็นอาหารของคนยวนคำว่าหม่ำมาจากภาษายวนแปลว่าการหมักซึ่งในสมัยก่อนนี้มีปลามากมายเมื่อหาปลามามากชาวบ้านจะหาวิธีที่จะเก็บถนอมอาหารประเภทปลาให้สามารถเก็บไว้ได้นานๆจึงได้ทำปลาหม่ำขึ้นมาและในสมัยก่อนไม่มีการค้าขายจะทำไว้เพื่อแลกเปลี่ยนกันในหมู่บ้านเท่านั้นเช่นข้าวผักและผลไม้ต่างๆแต่ในปัจจุบันนี้ได้ทำเป็นการค้าขายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนซึ่งเอกลักษณ์ของปลาหม่ำคือ
กระโปรงฉันเน้นสั้นสั้นแต่เสื้อฉันเน้นเซ็กซี่เปิดเผยมันดีมิดชิดไปก็อึดอัดตาย
ปลาที่จะนำมาทำปลาหม่ำนั้น
ก็ฉันขี้ร้อนนี่นะโทษทีถ้าภาพบางไป
จะใช้ปลาช่อนหรือปลาชะโด และต้องเป็นปลาสดเท่านั้น
เป็นสไตล์ เป็นดีไซน์เป็นเทรนด์ด้วยนะ
นอกจากนี้ยังใส่ข้าวคั่วเพื่อเพิ่มความหอม
ใส่ไปเดินช็อปเที่ยวห้างมีบ้างเห็นหลังเห็นหน้าทุกคนรุมจ้องเลี้ยวหลังมองกันสนุกตา
และเนื้อปลาไม่ติดกัน และใส่สับปะรดเพื่อให้เนื้อปลานุ่ม ลดความเค็มรสชาติกลมกล่อมซึ่งปลาหม่ำต่างจากปลาร้าคือ
ก็มีแต่เธอนี่แหละชอบกัดชอบแท้ชอบว่ามีปัญหาตอนผู้ชายมองมาทุกที
จะใช้วิธีการหมักทั้งตัวไม่มีการแล่ก้างออกนั่นเองซึ่งเจ้าปลาหม่ำจะเอามาทำอะไรแล้วอร่อยเดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กัน
เดินกันไปบนไป เป็นอะไร
เนี่ยดูสิน้องยังไม่รู้จักอยู่ดีนะพี่ว่า
อืม ใช่
ปลาหม่ำ
ใช่
มันคืออะไร
เออ
คือที่เราสงสัยกันนะปลาหม่ำนี่เขาเป็นอะไรกับเอ่อคุณหม่ำหรือเปล่า
ไม่ใช่นั่นมันปลาหม่ำ
อ๋อปลาหม่ำ
ไม่เกี่ยวด้วยไม่มี
อันนี้หม่ำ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 
เออ เออมัมหม่ำมัมมัมหม่ำหม่ำ
งงว่าคืออะไรแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาเป็นวัตถุดิบของเราในการแข่งขัน
อืม ถูก อืม ถูก
แล้วก็จะมีสองทีมไหมพี่โก้
อืมเหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมเออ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 
ใช่แล้ว ซึ่งสองทีมนี้นะคะเขาว่ากันว่าแซ่บมาก
เป็นตัวแม่ของฝั่งนี้เลยทีเดียว
ตัวแม่เลยจริงๆในการทำปลาหม่ำเลยทีเดียว
จริงๆพูดเลย
พูดเลย
อืมพูดเลยพูดเลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะรู้จักกันแล้วนะคะว่าทั้งสองทีมเป็นใครกันบ้างไป
ถูก เพราะฉะนั้นไปเลยค่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปชมพวกเขาทั้งสองทีมไง
อ๋อเหรอก็เลยก็ไปสิ
เออ เออไปไป
ก็ไป
ไปไปไปเลยมะ
ยังไม่ใช่ยังไม่ไปไปดูไปดูรู้จักก่อน
อ๋อ โอเคไปรู้จักค่ะ
หลังจากที่เราไปทำความรู้จักกับวัตถุดิบกันไปแล้วมาตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะพามาทำความรู้จักกับแม่ครัวมือทองทั้งสองทีมเริ่มกันที่ทีมปลาร้าพัฒนากับแม่ครัวคนสวยแม่นัทและแม่จิตซึ่งทั้งสองท่านจะพกดีกรีมาขนาดไหนต้องไปชม
กระโปรงฉันเน้นสั้นสั้นแต่เสื้อฉันเน้นเซ็กซี่เปิดเผยมันดี มีชิดไปก็อึดอัดตาย ก็ฉันขี้ร้อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อสมจิตบริสุทธิ์ค่ะ หมู่บ้านท้ายบ้าน หมู่สองตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อ่าชื่อสุนันท์ดำดี อยู่ท้ายบ้าน หมู่สองตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อทีมปลาร้าพัฒนาค่ะทำทุกอย่างเลยค่ะ
ปลาร้าปลาหม่ำปลาส้ม
เครื่องหมักเครื่องผสมมันไม่เหมือนกับปลาร้า ปลาร้านี่คือหมักข้าวคั่วก็ใช้ได้แล้ว แต่ปลาหม่ำต้องใช้ทั้งข่าสับปะรดกระเทียม
คือ
ก็ก็คนละรสชาติกันแตกต่างกัน
แต่ส่วนปลาหม่ำนั้นใช้ปลาสด สามารถเอามาทอด มายำ มาหล่นได้
มันมันยำหลนทอด มันก็แตกต่างกัน
เพราะทางนู้นเขาเป็นปลาร้าทอด ทางนี้ก็เลยทำปลาร้าหม่ำ ว่ารสของใครจะเด็ดกว่ากัน
หลนกับทอด สู้ได้
คิดว่าสู้ได้ค่ะ
สู้
สู้สู้ค่ะ
สู้ค่ะ สู
สู้
ค่ะ
้
ส่วนอีกทีมที่จะมาขอท้าชนก้นครัวในวันนี้ก็คือทีมเจ้าถิ่นปลาหม่ำบ้านแม่พระประจักษ์กับแม่นาและแม่แก้วที่วันนี้จะนำเมนูอะไรมาขอท้าชนต้องไปดู
สวัสดีค่ะ ค่ะเรือนแก้วสังครัตน์ค่ะประธานกลุ่มปลาหม่ำบ้านไม้พระประจักษ์อำเภอสองพี่น้องตำบลต้นตาลจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
หฤทัยจินดาอินค่ะ หมู่สี่ตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ปลาหม่ำบ้านไม้พระประจักษ์ค่ะ
ปลาหม่ำทอด
ปลาหม่ำทอดค่ะเพราะว่าเราอยากให้ท่านผู้ชมได้ลองลองดูฝีมือของเราทำก็เราจะต้องใช้สมุนไพรทอดใส่โรยหน้าใช่ค่ะมันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ
สบายมาก
สู้ได้ค่ะ
สู้ได้ไหมได้สบายมาก
ได้ค่ะ สบายมาก
<laughs> สู้สู้
สู้สู้
พกความมั่นใจกันมาขนาดนี้เดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาดูว่าจะโชว์ฝีมือกันขนาดไหน
โอ้โห เป็นยังไงล่ะความแซ่บเป็นสองทีมจากสองตำบลนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญ มีความจำชำนาญแล้วก็เก่งมากๆกับเรื่องของปลาหม่ำ
อือฮึ ถูก ถูก ถูกต้อง
การทำไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะพี่
ถูก แล้วปลาหม่ำเนี่ยคือ คือเราเข้าใจว่ามันมันมันวิธีการมันง่ายมันคล้ายๆปลาร้าก็จริง แต่ว่าเขาด้วยด้วยปลาที่มันใหญ่กว่าไง
เออ
เออ
คือตอนนี้ประเด็นที่กำลังสงสัยค่ะ
เออ
ว่าพิธีกรข้างๆดิฉันเนี่ยนะคะเป็นคนพื้นที่
อือหือ
แต่ไม่เคยทานปลาหม่ำได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จักเคยกินแต่ขนมสลี
ขนมสาล
<laughs> ไม่รู้จริงไม่รู้จีริงเออสลีสุพรรณอืม
โอ้เราไม่รู้จักจริงๆนะ คือครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราจะได้มารู้จักกับปลาหม่ำแล้วก็การนำมาปรุงเป็นเมนูอาหาร
ค่ะ ถูกต้อง
ว่าเจ้าปลาหม่ำเนี่ยนะ
อืม
สามารถปรุงเป็นเมนูอาหารอะไรได้บ้าง
ถูกต้อง
ช่วงหน้า ลามลองแข่งขันของเราค่ะ อยู่ฝั่งนู้น
โอ้ยตรงนู้นเลยใช่ไหมแล้วเรา
รออยู่แล้ว
ไปไงอะ
เราเออเราจะไปยังไงอะเพราะว่าผู้แข่งขันก็มาแล้วอะพี่
เออเออ
เราจะไปกันยังไงอะว่ายน้ำไหม
ไหว้เลย
ว่ายสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะจะบ้าเหรอพี
อ่าไม่ใช่ใช่ปะอ่ะอ่ะอ่ะ
่ เราจะต้องไปอยู่ฝั่งโน้นเพื่อจะไปทำการแข่งขัน
อ่ะ อืม
ไปดูกันดีกว่าว่าทั้งสองทีมจะเนรมิตจะปรุงเมนูอาหารเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในรายการท้าชนก้นครัวแต่ตอนนี้กุ๊กไก่พี่โกโก้หาทางไปก่อน
ค่ะปะ
ไปไปยังไงอะพี่
เฮ้ยแกลงได้เลยปะวะ
ไม่รู้ดิ
นี่ไงเขาบอกให้ว่ายน้ำว่ายคนละตลกปะวะ